สบายดีพี่น้องมื้อนี้มา BBQ อยู่ park เด้อ มาอย่างพี่แพทย์แล้วผู้นี้บ่ยอมเนี่ย พี่แพทย์กำลังตำซ้ายอยู่ แล้วยังมาลิ้น playground ก็เลยมื้อนี้อันมาลิ้นบึดหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็สิกลับไป อยากไปหาเฮ็ดตำซาเนี่ย ฮะ เธอนี้ใส่ปีกมาหอม Hey, Kevin! <laughs> Say hi, Kevin.
Hi.
<laughs> Can you say <laughs> นี่ Kevin and Mom นี่ Hey! <laughs>
What? Oh, okay.
Say hi, Kevin! Come on!
Hi. Oh,
<laughs> มายาม Kevin เนี่ยฮะ Right, Kevin?
Hi.
Hi.
Look, it's not safe to have this in your hand, Papa.
You say สบายดี
What if you fall on it?
สบายดี
Okay?
Oh, good job.
My hands hurt.
Why? From playing?
Climbing.
เพิ่นบ่มีเพิ่นหาลิ้นกับลูกนี่ฮะ Too bad Luke is not here.
I always hate this.
Try it. Let's see.
I always hated this. I can't do it. Like, my hands are too slippery.
Maybe it's from all the swimming. What about that one?
Yeah, that's the hardest one.
Okay, try it.
Hey, I'm scared. I can't do it.
<laughs>
I can't do it. I tried it before. <laughs>
I thought if you swim, it's supposed to help with your upper strength.
Yeah, I'm supposed to swing and swing. Yeah, but I can't. Like, my hands are so slippery.
Maybe,
And plus, I've been like
oh, it's hard to see over here, so I have to stand over here.
skating. I know.
มื้อนี้ขอเป็นภาษาอังกฤษภาษาลาวเด้อเด้อ
Ugh.
<laughs> That's pretty good.
I can do it.
<laughs> Olivia is over there.
I can do this. What do I need to do it?
Hey, that will work. Just pretend like <laughs>
I'm doing it. Yay.
It's a nice park. Oh my God. ถูกไหมพี่น้อง
1, 2, 3. I like climbing. I don't like swinging around.
Let me see. What's wrong with your hand?
Blisters.
Blistered? And นายแอนอยู่คลิปกินเขาแม่นบ่อันนี้นายแอนหานายแอนมาเฮลหอมเนี่ยนายแอนกินยัง
กุ้งหอย หมู
พี่แพทเราเฮ็ดเนาะ
อืมเผ็ดเผ็ดกับปลา อืม ภาษาสื่อสนาไอ
เควิน
What?
Kevin
Hi.
Kevin I see
เควินเนี่ย
every day.
I'm always hungry.
Yeah, your mom cook good, huh?
Yeah.
น้าแอนนี่เรามักเบิ่งพี่แพทซองพี่แพทเป็น FC พี่แพทนี่
I watch in YouTube. You eat with your mom. So cute.
นาน เข้านี่นะคือเข้าย่างกว่าบ้านเฮานะ
ฮะ
บรรยากาศห้วยแบบนี้นะมันคือ
คือห้อยปลาหัวเข้าเนี่ยบ้าน
บ้านเฮาภูเขายังกับภูเขาสี่ติ
อืม
ที่
หัวเข้าน้ำลิ้น
ภูเขาน้ำลิ้น บ้านห้วยคัง
อืมน้ำลิ้น
ภูเขาน้ำลิ้นบ้านห้วยคัง
มาเด้อกิน BBQ
ส่วนนาตันไหม <laughs> เดี๋ยวสิไปให้ฮีแฮทเราตำซะ
ได้นะ
โอเค นี่นะคะ ต้องเบิ่งก่อน เฮ้ย มีน้องน่าฮักมาหอม มาเบิ่งพี่แพทตำซานี่ นี่มีกล่องซองกล่อง
ถ่ายของ photo
ดูซะก่อนนี่อะไร
ไหนดูไหนดูขออ่าน
เสื้อ
โอ้ Kevin and Mom USA มื้อนี้พี่แพทเห็นยัง
ตำส้มตำปูปลาร้า ตำไปวันนี้ตำไปสี่ครกละ อันนี้ครกปลาร้านะนี่
เราไม่อยากกินปลา
ฮะ อร่อยนะนี่ปลาร้านี่ ใส่ปลาร้าก่อน มามามา โอ้กะปิ
บ้านค่อยเขาเอิ้นปลาแดก
เออบ้านพี่ก็เอิ้นปลาแดกเหมือนกัน
ทำ time lapse เปล่าไม่อ้อย ทำ time lapse เปล่า
ต้อง
อยากทำอ่ะ ทำได้
พี่น้อย
น้อย
ค่ะย่าง
น้อย
ลูกชิ้นลูกชิ้น
Say hi ช่องอ่ะ My Little Bamboo หน่อย
ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้น
ลูกชิ้นค่ะ ย่างลูกชิ้นนี่มาดูเตานี่นก
ย่างลูกชิ้นย่างลูกชิ้นค่ะ
นี่
ให้เขากินแฮมเบอร์เกอร์ไป
ลูกชิ้นย่าง
ทำทำ
นี่น้องแอนเอามา
time lapse นะ
เออ
แค่
น่ากินไหมอ่ะปิดไว้ก่อน
ไม่ค่อย work นะ
Professional professional มาแล้ว
เขา ไม่ใช่เขาเป็น assistant to the chef มานาน อันนี้เอามา
จริงไม่
ย่างหมดไหมน้อยเนื้อ
นี่ มีลูกชิ้นปิ้ง
จะกิวไหม I don't know to grill แบบ อ่ะจะเอา แบบไหนอ่ะ
Very hot.
Hot.
Yeah, that's a good hot.
โอเค Hot. <laughs>
Yeah.
Having a helmet is good for you even when you're eating.
Oh, it smells good.
Does it just
หนวดเต็มเลย
เขาคิว
turn brown like that?
ไงอ่ะเขาคิวยังไงเนื้อไอเนื้อนี่ แฟนน้อยเขาคิวไงอ่ะ
ทิ้ง ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อน
ทิ้งไว้อย่ากลับหลายที
Yeah. Huh, like 5 minutes or 3 minutes?
Yeah, something like that.
แอนมากินส้มปลาร้า
แต่ลูกชิ้นเราต้องปิ้งบ่อย
มันจะ
Do a little something in the car.
We eating.
What?
They told me not to.
เตินแซ่บเนาะแซ่บบ่
I'm not allowed to give it to you until after.
อร่อย
What?
อร่อย อร่อยมาก
อร่อย
Great, great,
ๆอร่อย
news.
นี่เดี๋ยวโชว์
อร่อย
อร่อย
News. You're staying here then?
AROY อร่อย
Yeah, I guess so.
Arrow.
Arrow
For a few years.
arrow
Arrow.
arrow.
See how things ride out.
Arrow.
You in there 3 months?
Yeah.
I'm a broken balloon.
Yeah.
กินให้เบิ่งเลย
Pork over here too.
มันเลอะเทอะ กินแล้วมันเลอะเทอะมันไม่สวย
I don't know what this one is. No. Here,
I'm good. I'm good.
come on.
I'm ready.
Thank you.
Some
I got a helmet on.
There's some sauce.
อืมแซ่บเนาะมานี่จุกนี่แซ่บที่สุดเลย
ลูกไม่มาเหรอ
ลุกไม่มาค่ะ ลุกทำโปรเจกต์ติดค้างอยู่ก็เลย
แม่เลยสบาย
แม่หนีเที่ยว
แม่หนีเที่ยวเลย พ่อดูสองคน
ก็ให้เลือกไงคะว่าจะเอาคนไหนคนเล็กคนโต เขาบอกคนเล็กเนาะก็เลย โอเคโอลิเวีย let's go
ไม่ใช่แล้วคนโตมาหรือเปล่า
<laughs> มาค่ะ
อ๋อโอเค
เขาอยู่ที่นู่นไปเล่น playground
แล้วกินอะไรยังไง
กินแล้วค่ะ เขากิน snack
กิน snack
นั่งรถมา
อ๋อ Taco good.
เขาชอบกินผลไม้
อ๋อ that's good.
ชื่อ yeah.
Why can't I get a pet frog? I'll eat all the flies. <laughs>
Ew, I don't like frog.
Yeah, but it's good because they eat all the flies.
That's true. That's probably a good you can like
Yeah, you can just put it there.
outsource it to the frogs to eat all the fries.
น้องมานี่
Then it might eat your food.
<laughs> โอ้ยบ่ได้ไปเบิ่งพี่แพท
พริกไม่
All day.
40 เม็ดนะวันนี้
That's a lot.
วันนี้พริก6 เม็ดก็พอ40 เม็ดไม่ไหว
นี่หน้าตาส้มตำพี่แพท
อืม
น้ำตาปลาแดกมันบ่
ตำปลาแดก อันนี้ตำปลาแดก
ทำ
Can I go now? I can't sit here forever. No, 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 the fly just go in there.
Perfect. Where are you going?
ไม่เคยย่างเนื้อไม่เป็น
Huh?
Go to park.
ย่างเนื้อฝรั่งไม่เป็น
Please
ย่างแต่เนื้อไทย เป็น
go to park.
เดี๋ยวจะย่างหอยให้
And homie,
เดี๋ยวนะมีหอย
and I will go to the
ตักไปให้สามีค่ะ เออตักแบ่ง
driving part. Not
นี่หมู
นะ
my
หมูพี่แพท
ขนมจีนก็มีนู่นส้มตำ
ปลาแดกค่ะ
มันสุกอย่างแอร์มันไหม้แล้วนะ No way, no food.
แหมบรรยากาศพี่น้องนะ
Where's this girl? I can't
Go say hi right there.
Where?
Right there. <laughs>
Where?
Really?
<laughs> Where?
<laughs> It's right here. Look. Look, look, look. ไปซ้ายล่ะ Right there, right there.
Where?
Right here.
There.
It's going away.
Where? Like there?
It's right
That's the bathroom.
<laughs> Kevin. Can you see it now, Kevin?
Where is it? I came here like at 9 and I saw 3 squirrels fighting each other.
What? Are they fighting over flies?
Oh, they're fighting for territory. I can see
Are you sure they're not trying to talk to you?
No, they're just fighting. <laughs>
They're just fighting?
They're just fighting.
Okay.
They're straight up fighting.
อามียังนะ Kevin? เปิดแล้วนี่ Next one. นี่ นี่
เนื้อนี่สามีน้อยเขาหมักมาเองอร่อยนะนี่
<laughs> บาลา
ไม่ใช่เนื้อนี้มันเขาต้องกินอย่างนี้
หมักมาไม่อร่อยซอสมันไม่อร่อยหมักซอส BBQ ไอ้นี่ Korea BBQ อ่ะ
Let's go.
มันไม่อร่อยเลยอ่ะ
จิ้มแล้ว
Oh, maybe wait a little bit.
อร่อย
Then we'll go with you.
Oh,
I'll tag along.
เสือหัวเราะแต่คนน่ะร้องไห้
วันนี้ห้อยเนาะ
หอยมันสุกมาแล้วนะ เราแค่มาอุ่นเฉยๆใช่ไหมที่พี่อ่านข้างกล่องมันคลุกมาแล้วมันบอก
น้ำ
พี่น้อยตำซัวมันบอก
ตำซั่วตำซั่ว
ตำซัว <laughs> บ่แม่นซัวดิ
บอแมน
ใส่กระเทียมไหม
เม็ดเดียวไม่ต้องใส่เยอะมันบ่แซ่บ
ถ่ายน้อยนี่ตำส้มตำหนึ่งข้าง
ตำซั่วค่ะ
ดูลีลาดูลีลา
ตำ ใส่ขนม
แม่ของดาวตำส้มตำหมดนะ
ไม่ใช่นี่น้ำตาลเหรอน้ำตาลอันนี้ชูรสใช่ไหม
ชูรส
ใส่หน่อยเดี๋ยว
เออสูรสนี่ต้องใส่เยอะๆนะแซ่บหนัวดิ
มันบ่แซ่บ
บ่มีสูรสนี่มันบ่แซ่บเด้
ใช่อีหลีอีหลี
ดูตาแม่ของดาวตำ
<laughs> That's
กิน Channel
Hot dog would be good in ส้มตำเนาะ hot dog.
อ่ะใส่ถั่วไปใส่อะไรอีกวะ
อาหารประเทศอะไรมันมีฮอทดอก
เขือเทศ
เทศมา แล้วนี่ก็มีช็อกโกแลตติดมาด้วย
ใส่น้ำตาลซะหน่อย น้ำตาล อันนี้ช้อนสะอาดใช่ไหมนี่
ไอเด็กคนนี้สิหุ่นดีกว่าไอเด็กกลุ่มเมื่อกี้
น้ำตาลใช่ไหมน้ำตาลหรือเกลือ
เออน้ำตาลน้ำตาลแม่เอาเกลือมา
ถาม
พี่ว่าเอาเกลือมา
มันมีไหลบัวอยู่ใส่ไหม
แต่เด็กกลุ่มเมื่อกี้สู้เด็กคนนี้
มีหลอดบัว
ไม่เอาดีกว่า
เด็กคนนี้มีเอวมีตะโพก
ไม่เอา
ใส่นะ
มีหน้าอก
ใส่อะใส่มะเขือเทศลงไป
Got away. ดีกว่าเด็กเมื่อกี้กลุ่มเมื่อกี้
ใส่อีกไหมใส่อะไรอีก
ไม่แล้วนี่ก็เครื่องปรุงปลาร้า
ล้างมาใส่
ปลาร้าปู
ปูนี่ปูยี่ห้อนี้ไม่อร่อยเลยอะ
มะขาม
เราว่ามะละกอ
ปลาร้า
พี่เจี๊ยวได้กิน
ขมว่ะแพท
อ่ะปลาร้า
ใส่หัวเลยพี่เจี๊ยวได้กินปลาร้าใส่หัวเลยไป
ปลาร้าเหรอ
That one doesn't belong in there.
หอม อ่ะปลาร้า
ปลาร้า
ปูยี่ห้อนี้ไม่อร่อยเลยอะ
เหรอ
มะละกอก็ขมนะ
ห่างแล้ว
สู้ยี่ห้อดั้งเดิมไม่ได้เนาะ
มะละกอมันที่มันมีส่วนขมด้วย
อ่ะ
มะละกอเหรอ ก็ลูกที่พี่ซื้อมานั่นแหละ
ขม
ผมใช่ไหมเฮ้ยมันเหลืองนะที่พี่ซื้อมามันจะสุกแล้วนะ
เมื่อเช้าไม่เห็น เมื่อเช้าลูกที่เมื่อเช้ากินไม่ขม
กินขมไหม
เรากินไม่ขมนะมันคนละลูก
น้ำปลามาใส่
อันเนี้ยขม
คนละลูกกัน
ลูกเดียวลูกเดียวกัน
แต่เมื่อเช้ามันไม่ขม
ลูก
เอาเส้นมะละกอใส่
ลูกนี้ ลูกนี้ ลูกนี้ไอ้นี่ ลูกเนี้ย ส้มตำปลาร้า
เอาขนมจีน
อันเนี้ยขม
ใส่ข้าวปุ้นนั่นบ่
น้ำปลาบ่มีบ่
ว่าสับเอาดีกว่า
มีเอาน้ำปลามาด้วย
แต่มันไม่ได้ทุกเส้นนะมันเป็นบางเส้นนะ
เอามาดูน้ำปลาอยู่นู่น
สงสัยปอก
มาสับมา แม่งมีดก็เปื้อนในนี่
อาจจะติดตรงที่อยู่ใกล้มือใช่ไหม
เนาะ มีดก็เปื้อนในนี่
มีใครจะชิมได้ไหมนี่ เดี๋ยวเอาน้ำปลามาใส่
เดี๋ยวสับมาพอก่อน
กลัวไม่เยอะ
เราว่าทำใคร
เฮ้ยเบาเดี๋ยวเค็ม
ทำส้มตำสู้ไอ้แพทไม่ได้เลย
เอาให้ เค็มมะนาว
ทำเองก็ไม่อร่อย
มะนาวในกระปุกอะไร
โม่เหรอ
นี่เหรอ
เออ
เออ
มันเหลือง
มันทำไมมันเป็นอย่างนี้คิดว่าน้ำ
ก็มันเป็นลามมันไม่เป็นไอ้นี่เป็นเลมอน ไม่ได้เป็นไรไอ้นี่
โอเค มะนาวสอง
ทำไมน้ำมะนาวมันเหลืองงั้นนะ
ลาม
ส้มเลย
สีเหลือง
เหมือนน้ำส้มเลยเนาะ
น้ำมันมะนาวไอ้นี่อะ
เลมอนใช่ไหมคะ
เลมอน เลมอน
รสมันต้องออกแบบใด
เปรี้ยวอยู่นะ
เปรี้ยวเผ็ดอ่ะ
เปรี้ยวเผ็ดบอก
ไม่รู้ดิเราแล้วแต่คนชอบเราไม่ชอบหวาน เราชอบเปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยว นี่กินหวาน
เว้ยนี่เก่งเว้ย
หืม
นี่ปิดท้าย
เดี๋ยวกินจริง
ถ้ามันขึ้นยืนได้มันเก่งเนาะ
โค้งนี้ปิดท้าย
พี่ เดี๋ยวกินจริงเจอ ไอ้โหแม่อร่อย
ถ้ามันไม่กล้า
หืม
ฮะ
ขึ้น
ใช่ไหม
โค้งนี้ปิดท้าย
ถ้ามันขึ้นได้มันเก่งเนาะ
มะขามเปียกใช่ไหมเนี่ย
คนๆก่อน
ใส่มะขามเปียกด้วย
อีกนิดนึงลูกเดี๋ยวก็ได้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงยกยก
เอาช้อนนั่นแหละตักเลย หาไม่ได้แล้ว เราจะใส่เส้นลงไปเลยใช่ไหม
ใส่เลยใส่เส้นพอละพอละพอละ
พอยังเนี่ย พอยัง
มันก็เก่งนะเด็กอ่ะ
เดี๋ยวเผื่อไม่มีคนกินพอละแหละแพท
มันกลัว
กินไหมนกกินไหม
คุณพี่ว่าจริงๆมันก็ได้แต่ว่า
ใส่ไป
ใส่เส้นมา
กลัวเนาะ
การลีลา
คนเริ่มมาละเสียงเขิง
เกือบแล้ว
เก่าเขาเพิ่งจะมา
นี่ไงเอามาแล้วนะเส้นอ่ะ
เอามาแล้วเหรอ เส้นขนมจีนนี่ไงเส้นขนมจีนที่ว่าอร่อย
อร่อยปะ
ยกขึ้นไปหน่อยเร็วยก
นิ่มดีนะ
ยก
ที่พี่กินวันนั้นไหม
ยก
ใช่ไหม
น้ำยาปลากระป๋องเหรอ
ยะ
มันเกือบได้แล้ว
ใช่ไหมยี่ห้อเดียวกันไหม
ใช่ ต้องถามเขานี่
แต่ยี่ห้อเดียวกันนี่เส้นนิ่มดีนะ
คนลวกอยู่นี่
นิ่มดีนี่เส้นเล็กๆนิ่มดี อร่อยดีนะเส้น
ขนมจีนเวียดนามใช่ไหม
เขาเรียกว่าเส้นบุ๋น
ยี่ห้อ เส้นบุญ
มันไม่ใช่
พอแหละไม่เผ็ดน่ะ
ขนมจีนเวียดนามนั่นแหละ พอยัง
ไม่เผ็ด
ชูรสใส่ชูรส
ใส่แล้วเอาแล้ว
อร่อยได้ ใส่พวก
โอ้ยังแซ่บแล้วนะ
แซ่บแล้ว นัวแล้ว
แซ่บแล้วปะ
เบิง
นี่ตำ
เบิงเอานี่
ยังเกาะตำซัวหรือตำมั่ว
ตำซั่วตำซั่วจ้ะ
ตำซั่ว
ตำซั่ว
นี่แหละเขาเรียกตำซั่วจ้ะ
ตำซั่ว
ตำซั่วเอาเทไปเลย
เหมือนตำมั่วๆเป็นบ่
เทมาเทมาเทมาตำมั่ว
ตำมั่ว
ตำมั่ว
อันนี้ไม่มั่วตำซั่วเขาเรียกตำซั่วใส่เส้นขนมจีนเขาเรียกตำซั่ว
พี่ทิพย์บอกว่าเส้นขนมจีนกินกับส้มตำได้แล้วอย่างนี้นะคะ
มันต่างกันยังไงวะน้อยตำมั่วกับตำซั่ว ยังไงโอล
ตำซั่ว
ตำมั่วก็คือใส่มั่วไงตำซั่วก็ใส่แต่ขนมจีนกับมะละกอ
หรอทานได้
จ้ะ
นี่หน้าตา
เอาเบิงเบิงเบิง
โอ้
เป็นตาแซ่บ
มากินตำซั่วด้วยกัน
แซ่บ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 เป็นตาแซ่บ
อันที่จริงมา
แซ่บแซ่บ แซ่บใช้ได้
ไปลิ้นดินแล้ว แซ่บบ่
มาแล้วกิน
น้ำลายไหลนำแล้วนี่ ไทยแซ่บนี่ต้องใส่มือเนาะเนาะ
ใช่ มือไม่ได้ไม่มีที่ล้างมือ
คนกลับบ้านกันแล้วอากาศเย็น <laughs> อากาศหนาว
คนนั้นจีนเหรอคะ
น่าจะแดดเนาะวันนี้
น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
5 เม็ดนะเนี่ยพริก
เพราะว่าเขาขึ้นได้ถึงขนาดนั้นแค่ยืด
ไม่
กินเผ็ด
ขาขึ้น
30
ได้ไหม
ไปแค่นั้นเองอ่ะ
เมตรบอก
บอ
ได้30 เมตรก็ยังกินมาแล้ว
กินมาแล้วเหรอ
<laughs> 30 เม็ด
พี่แพทเนี่ยพี่แพทห้าให้กิน
พี่กิน40
ค่อย 40ไม่ไหว30ค่อยก็
เผ็ด เผ็ดหูหะหูชาเลยอ่ะ
มันไม่เผ็ดอย่างเดียวนะพี่พรุ่งนี้มันทรมานด้วย
เออกินนมกินนม พี่ดื่มนมไป2
จะชิม
แก้วเลยนะ
ลูกชิ้นยักษ์ไม้อุ้ย
อร่อยไหมแซ่บไหม